ไฟดับ
เอ้ย
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยพอลัง เอาทำไมแกยากจัง สวัสดีครับเข้าสู่รายการ BB Channel วันนี้น้องรีวิว PAWPatrol อย่างเดียวนะครับ
เขามาโชว์อะไรครับ
PAW Patrol ไม่ที่ PAW Patrol
ทำไมวันนี้เฮียภูมิไม่มาครับ
พ่อเฮียภูมิไปว่ายน้ำครับ
อ๋อ
อันนี้ที่ได้วันเกิดมา แล้ววันนี้ก็ ที่ได้วันเกิดมาตั้งแต่สี่ขวบครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้กี่ขวบแล้วอะครับ
สี่ขวบครับ แล้วเรามาแกะของเล่นใหม่กันเลยครับ อันนี้ที่น้องได้มาจากงานของเล่น PAW Patrol ครับ
น้องกำลังแกะตัวอะไรอยู่ครับ
ร๊อคกี้ครับ
ร๊อคกี้เป็นตัวอะไรอะ
เป็นตัวสีเขียวครับส้มทุกอย่างที่แบบพังอะไรครับ
อ๋อเป็นน้องหมานักซ่อม
ใช่ แกะยังไงนะ แกะที่ก้นตรงนี้เหรอ
ใช่
จะมีเหรอได้เหรอ
เนี่ยดึงออกมาดึงออกมามันมีตัวหลุดแล้วนั่นไงกระดาษ
ไหน หูยอหูยอเออ
ได้เลยเหรอ
หู ได้แล้วครับข้างล่างก็มีอย่างนี้ครับคู่มือของเราครับ
อ๋อไหนโชว์ไหนกลางแล้วโชว์พี่ตอยหน่อย
คู่มือ นี่ครับ ก็ต้อง
แล้วข้างในเขาบอกอะไรบ้างอะ
แกะเอง ข้างในเขาก็จะบอกอย่างนี้เลยครับ ไฟดับ ไม่
ต้องถ่ายใหม่ไหม
<laughs> ไม่ มันจะมีที่ใส่ถ่านอันนี้ครับ เป็นถ่านอย่างนี้เลยถ่านเล็กถ่านเล็กอย่างนี้เลยสามก้อน อันนี้ก็แล้วก็ใส่ตัวได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เบ้ยว่าจะคว่ำไหมเนี่ย นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีเสียงแบบนี้เลยครับ เจอเลี้ยวตอนเราหยุดครับ ตัวอื่นก็เป็นอย่างนี้เลยครับ แกะเพิ่มกันเลยครับ แกะ อัน นี้ด้วยครับเพราะพี่ภูมิภูมิชอบสีฟ้าเหมือนกันนะครับ
นี่ค่ะ
สีฟ้ามันจะเร็วนะครับ เชสกันเลยครับ ชึบกึ๊บ
อืมเหมือนกันนะ
เอาขอดูสิ
อ่า
ว่ามันจะ เป็นถ่านเหมือนกันไหม ถ้าถ่านเหมือนกันได้แน่ โอเคถ่านเหมือนกันไม่มี
ไม่มีปัญหา
มีปัญหา
เขาให้มาแล้วหรือเปล่า
เขาไม่ได้ให้มานะปึ๊บ
ดึงออกมาได้ไหม
ตรงออกมาเฮ้ยอ่ะ
เออเอาหมุนหมุนเออ
นี่ไง
ได้แล้วเอาเชสออกมาจากกล่องด้วย
ตาย เฮสออกมาจากกล่องตัววิ่งเร็ว
เขาไม่อยากให้เด็กเล่นเหรอทำไมเขาทำแกะยากจัง
เอ้าเผื่อมีโจรมาขโมยของเล่นไง เขาเลย
เผื่อเด็กมาขโมยอ่ะเหรอ
ใช่ นี่ครับ
เอาลงเอ้ย
นี่นะครับเชสตัวนี้นะครับ
ครับ
นี่เลยครับไม่สูงมากเท่าร๊อคกี้นะครับ
ขี้สูงกว่านิดนึง
ใช่ครับ
เอาแกะอันไหนต่อเอาแกะไหนต่อ
แกะอัน นี้ครับอันนี้
ตัวอะไรตัวนั้นคือตัวอะไร
รับเบิ้ลครับอันอื่นก็เหลือสองอันนะครับ ซูมากับมาร์แชล
ทำไมน้องถึงได้ซื้อของเล่นเยอะจังอะคะ
เพราะ PAWPatrol มันสอนให้ช่วยคนครับ
เพราะว่าโชว์สอนให้ช่วยคนยังไงอะคะ
มันก็จะมีไรเดอร์สอน
สอนให้ให้เป็นเด็กดีอะเหรอคะ
ใช่ครับไรเดอร์ก็บอกว่าต้องช่วยคนยังไงอะครับชื่อมาเยอะแต่ยกเว้นขาดหนึ่งตัวครับสกาย
ขาดอะไร อ๋อทำไมขาดสกายอะ
เพราะมันไม่มีครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับสกายมันอยู่
อ่าอ่าลองแกะให้ท่านผู้ชมดู
นี่ครับ แกะ
แกะนะครับแกะนะครับ
ชึบ
อ่า
นี่ไง ให้ข้อมือ
คู่มือ คู่มือไม่ใช่ข้อมือ
คู่มือนะครับอย่างนี้เลยนะครับหรือย่อ โอโย มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเออเออ มันยากจัง อือจะ
โอ้จะแกะออกไหมเนี่ยวันนี้
อืมแกะออกแล้วอุ้ยอ่ะทำไมมันไม่ได้เนี่ยเอ้ยอ่ะ ว้า
ออกมาแล้วนี่ไง
วู ออกมาแล้วนี่ครับ
ไปดึงอยู่ตั้งนาน
ก็ว่าทำไม
เอ้ยทำไมไม่มีเสียงเลยอ่ะ
เพราะอันนั้นน่ะมันชีสมันแบบทามันหมดอะค่ะ
<laughs> รับโบเหรอรับโบเป็นน้องหมาช่วยอะไรครับ
รับเบิ้ล ต่อสร้างครับ
ก่อสร้างต่อร๊อคกี้เหมือนเป็นนี่หรือเปล่ารถเก็บขยะ
ก่อสร้าง ใช่ครับธรรมดามันจะเป็นรถเก็บขยะครับ
อ๋อแล้วเชสล่ะครับ
เชสเป็นตำรวจ
อ๋อแล้วซูม่าเป็น
นักดำน้ำครับ
ตัวสีเหลืองนั้นชื่ออะไรนะ
รับเบิ้ล
อ๋อรับโบรับโบทำอะไรนะ
เป็นคนก่อสร้าง
อ๋อ เป็นคนหรือเป็นหมา
เป็นหมาที่ก่อสร้างครับ
โอเคครับเอาแกะชิ้นต่อไปจะแกะอะไรครับ
ต่อไปซูม่า
พูดคุยเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่อง PAWPatrol หน่อยครับ
ไม่สมมติว่ามันพูดกันอยู่ฮัลโหล ฉันเชสฉันชื่อราโบวันนี้เรามาปาร์ตี้กันดีกว่า ฮู้ฮู้ปาร์ตี้กระโดดกระโดดกระโดดฉันอ้วนฉันเลยกลิ้งเป็นลูกบอลได้ ฉันเป็นนักก่อสร้างที่กระโดดได้ ฉันเป็นคนที่เร็วที่สุด โอเคนะครับเราได้ตัวมาแล้วครับตอนนี้เป็นซูม่านะครับมันแกะยากต้องใช้พลังอายะโอ้ยมันแกะยากมากเลย แกะยากมาก แกะยากกว่าที่คิดอีกทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ยเออออกมาแล้ว ซูม่าเป็นคน ที่
เป็นคนหรือเป็นหมานะลูก
เป็นหมาเป็นหมาจริงๆแล้วเป็นหมา
ทำอะไรเขาทำอะไร
เขาเขาชอบดำน้ำครับ
เขามีเรือดำน้ำเหรอ
ใช่ครับแล้วก็อันสุดท้ายมาเชลครับมาเชล fire truck
Fire truck แปลว่าอะไร
แปลว่าแบบนักดับเพลิง
อ๋อ
ดึงมาช
โอเค
เออ ชอบทำไมแกะเหมือนเดิมทำไมแกะยากเหมือนเดิมอันเนี้ย เฮ้ยอ่ะพลัง เอาทำไมแกะยากจัง
เอา
อีกแล้วแกะมาเชลกันเลย
เนี่ยโอ้
นี่ครับ
มีเสียงไหม
ไม่เสียงครับ
ไหนเปิดเสียงทุกอันเลยนะป่ะเปิดพร้อมกันแล้ว
โอเคครับ แต่ชุดไม่มีเสียงนะครับ
เอาเราเชสไม่มีเสียงเชสโดนกดเสียงหายไปแล้วเนี่ย
นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเล่นกันเลย ชิง
เหมือนเขาจะมีสโลแกนนะน้องกิเขาบอกอะไรนะ
อะไรนะ
อะไร
สโลแกน
ใช่สโลแกน
สโลแกน
สโลแกนของหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่า no job is too big no pup is too small
แปลว่า
แปลว่า pup จะเล็กหรือใหญ่ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่าไม่มีงานอะไรที่ใหญ่เกินไปและไม่มีน้องหมาที่เล็กเกินไปเปล่า
ใช่
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย
PAW Patrol PAW Patrol ทุกเวลาวุ่นวายสู้ไหว PAW Patrol กลางไปไปลุยกันเลย PAW Patrol PAW Patrol
ไหนเต้นด้วยดิ
PAW Patrol PAW Patrol ทุกเวลาวุ่นวายสู้ไหว PAW Patrol กลางไปไปลุยกันเลย PAW Patrol PAW Patrol
เยี่ย
ก็คือเราอ่ะจะมีตัวแล้วเล่นถ้า
ไม่มีที่นั่งทุกตัวเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ใครเป็นคนบังคับอ่ะน้องหมาบังคับยานได้เหรอ
นี้ ไม่ใช่ครับไรเดอร์ครับ ตัวนี้นะครับ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ๋อคนนี้ชื่อไรเดอร์
ใช่ครับ
เป็นน้องหมาเหรอครับ
เป็นคนครับ
อ๋อเป็นคนคนเดียวในเรื่องเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ คนเดียวที่ขับ
จะบินยัง
ยานจะบิน
จะบินยัง
ชิง ชิง จะเป็นแถว อย่างนี้เลย นี่ครับคือ PAW Patrol นี่เลยครับ ไปกันเลยบินไปเอากาศกลิ้งกลิ้งมีคนต้องการช่วยไรเดอร์ส่งสัญญาณไปให้
อ๋อแล้วงั้นเราต้องรีบไปนะ
เราต้องรีบไปแล้วพ็อปส์อินอิน
โอ้ยยกไหวปะเนี่ยมันเร็วจังเลย
ชกหนักหน่อยนะเนี่ย
หนัก
เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและเฮียไปเรียนอีกจ้าแอบมารีวิวซิปปาโทร